เข้าอย่าง
คิดถึงนะครับเดี๋ยวใกล้กลับแล้วนะจ๊ะมาทำงานอาทิตย์หนึ่ง สนุกมากเลย แต่ว่าตื่นเช้า
ต้องหมายถึงว่า
อย่าลืมไปดูด้วยนะครับผมช่อง3ช่อง3 SD กี่โมงนะตี
4 ทุ่ม
4 ทุ่มทุกวันอังคาร
4 ทุ่มนะครับ ทุกวันอังคารนะครับช่อง3 SD นะครับ เป็นรายการท่องเที่ยวนะครับผม你好想你想你们想你们呢 ซื้อ พี่เต้ไม่ต้องซื้อให้น้องหรอกซื้อให้ตัวเองดีกว่า
เอออันนี้จริงครับผมนี่บอกให้พี่เต้ไปซื้ออะไรรอพี่เต้ไม่ซื้อครับ
เดี๋ยวซื้อแน่นอนครับ
อืม ผมจะรอครับผม
นี่โดนสั่งให้ซื้อแล้ว
เราจะรอ
เอาตังค์ไปเที่ยวหมด
พี่เต้เสียเรื่องไปเที่ยวนะครับผมเข้าป่าเข้าเขา
ปรึกษาปัญหา
หัวใจ มันเชื่อมต่อของเรา
ตอนนี้อยู่ที่สนามบินนาโกย่านะครับผมก็กำลังจะกลับแล้วตอนนั้นมาที่นี่ มาถ่าย Life is Journey ด้วยนะครับได้มาที่เดิมเลย มิงกะลาบา
เอากระเป๋ามาไว้ฝั่งนี้หน่อย
ใช่ตีต้องแบ่งให้พี่ใช้หนึ่งเครื่องเพราะว่าตีมีเยอะเกิน
ฮะ
เอาแบ่งเอามาไว้ฝั่งนี้กระเป๋าอ่ะ
เอ้าโทรศัพท์ข้าหายไปไหนอะ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกละ
จะไปแล้วนะครับผม
อ๋อนี่ไงนี่ไง ตกใจนึกว่าหายไปไหนรูปลักษณ์
โอ้โหทุกคนครับ ทุกคนครับตีหามือถือไม่เจอนะครับ
เจอครับเจอแล้ว
หามือถือไม่เจอนะครับแต่วางไว้ไหนนะครับ
เจอแล้ว
วางไว้นี่ครับอยู่ที่เดิม ตียืมตั้งหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมึงต้องใส่ก่อนต้องรอก่อน ต้องแต่งตัวให้รอก่อนอย่าพึ่งสิอย่าพึ่งเดี๋ยวยังไม่รอ
เอาเอาเอา อ่ะหล่อยัง
ฮะ
หล่อยัง
รอแล้วเปิดตัวให้ด้วยสิแป๊บหนึ่ง
อ่ะมา นี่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  โอ้โห โอ้โห
ติเป็นไรลูกเป็นบ้าเหรอ
คนนอนน้อยมักคึก
นี่นี่นี่ บอกว่าวิธีการเคารพแม่อย่างนี้ ทำนะฮะ
เลยจะเป็นบ้าเหรอลูก
สวัสดีครับแม่
ตีเป็นบ้า
ได้เยอะ
ตีหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าก่อน
เออ
นั่งข้างพี่เต้แล้วปิดวาจา
นั่งนั่งนั่ง จูนไหนพี่จูนนะ
ฮะ
นั่งข้างพี่เต้แล้วปิดวาจาก่อนดิ
จูน จูนไหนหายใจเข้าลึก
ปิดวาจาก่อน
ตั้งสติตั้งสติ ดีใจครับจะได้ขึ้นเครื่องจะได้ก
จะได้กลับบ้านคิดถึงไงแม่จะได้ไปเจอทุกคนนะครับผม
ลับบ้าน ดีใจนะครับ
ดีใจมากคิดถึงทุกคนแล้วนะฮะ
จะได้รับปริญญาแล้วนะฮะ
ใช่จะจบแล้วเนาะ
เก่งนะเนี่ย
เออเก่ง
เรียนตั้งกี่ปีนะ6 ปีป่ะ
จบได้ไงไม่รู้
หก <laughs> เรียนตั้ง6 ปีเก่งมากเลย
<laughs> โคตรเก่งเลย
ไม่เอาไม่ใช่ 5 ปีไม่ใช่ไม่ใช่ซิ่วมาซิ่วมาซิ่วมา4 ปี
6 ปีที่ไหนห้า ใช่ ครับ นี่เด็กซิ่วนะครับผมเนี่ยเด็กมกรุงเทพครับผมแล้วก็ซิ่วมาอยู่ที่มเกษตรครับ
อ่า อ่า
เขาก็เก่งอะครับไม่มีอะไรมาก
เขาหนีตามมาคนเนี้ย
หนีตาม <laughs> อย่าไปบอกสิว่าหนีตามใครมา
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยที่ย้ายมอไม่ใช่เลย
หนีตามพี่มาหรือเปล่าเปล่าหนีตาม
ไม่ หนีตามก้าว <laughs> หนีตามพี่ก้าวสุภัสรามานะครับผม
เออ
วันนี้อุตส่าห์มีความหวังความฝันว่าการที่เราได้เข้ามามอใหม่เนี่ยเราต้องได้เจอ ดาราในดวงใจดาราในฝันเนี่ยก็คือเป็นติ่งคนหนึ่งนั่นเองเอาจริงๆไหมคือเรียนมา4 ปีอะเจอพี่ก้าวมาแค่2 ครั้งเองอะ
อ๋อ
คือแบบ <sighs> ดวงคนบาปไม่ได้เจอแค่2 ครั้งก็ไม่เป็นไรก็ดีแล้วฮะ
ครับ
อุตส่าห์ย้ายที่เรียนเข้าตามมา
ดีแล้วครับ
ก็ได้เจอ2 ครั้งถือว่าเป็นบุญแล้ว
ดีแล้วนะครับที่ก้าวเนี่ยไม่เจอตี
อ่ะ เหี้ย ตอนนั้นอุตส่าห์เจอที่เกษตรแฟร์
พี่ตีคนนอนใช่ครับ
คือตอนนั้นเราเจอ
สวัสดีครับน้องไม้
พี่ก้าวเราแบบวิ่งตามตูดอะวิ่งตามไม่ทันอะ
<laughs> ดูหน้าดิเขาผิดหวังอะ
ผิดหวัง
พี่อะ
คือพี่ก้าวกำลังแบบนั่งดูหมาอยู่ข้างๆแบบเกษตรแฟร์เนี่ยเราก็แบบเราก็ไม่กล้าเข้าไปถ่ายรูปไม่กล้าขอเขาถ่ายรูปอะไรเงี้ย
เอ้ยอย่าร้องไห้ดิ
อุตส่าห์แบบให้เพื่อนแบบไปชงแล้วอะให้เพื่อนแบบเฮ้ยแบบแกล้งแบบเดินไปเฉียดเฉียดเขาหน่อยอะไรเงี้ยสรุปคือ ไม่กล้าแล้วสักพักเขาก็เดินไปแล้ว
ว้าย ขี้เกียจฟังแล้วเจ็บหู
จะผูกอะไร
ขี้เกียจฟังแล้ว
ทำไมแหมคุณไม่เคยมีเหรอความรักในวัยเรียนอะ
เกียจฟังแล้ว เออ
เอออะไรคนอะไร
เออ
ดู
เออ เออ ปวดหัว
โกนหนวดบ้างนะ
โอ้โหแล้วตัวเองดูตัวเอง
ครับถึงผมมีหนวดผมก็ ใส่อองตองครับผม
อองตองนี้ต้องให้พี่ต้องนะครับ
ใช่
โอเค ไปแล้วนะ
อ่ะ ลาท่านผู้ชมท่านผู้ชมสิ
จะขึ้นเครื่องแล้วนะ
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
ฮะ เอาหน่อย
ลาท่านผู้ชมนะครับผมทุกท่าน และนี่คือรายการ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือการ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ติด
คิดถึงทุกคนก็เลยมาไลฟ์นะครับ
นี่คือ นี่คือการคิดถึงทุกคน
ใช่ นี่คือความคิดถึงนะครับ
พี่เต้คิดถึงแฟนขนาดไหนครับ
คิดถึงมากเลยมาไลฟ์นี่ไงขนาดตาบวมขนาดนี้
อืม โอ้โห
โอ้โหขนาดเหนียงขนาดนี้
ตีก็คิดถึงมากนะฮะดูได้จากเหนียงที่พอกอยู่ตรงนี้ยิ่งมากเท่าไหร่นั่นคือความรักที่ตี
เออ อันนี้คือฝั่งนี้คือบวมโชยุครับกินเค็มไปหน่อย
รักทุกคนนะครับ
อันนี้ อันนี้เกลือ
คืออะไรล่ะ
อันนี้ฝั่งนี้กินชอบกินเกลือก็เลยเป็น
เราอะ
ไม่บวม
ฮะ
ไม่บวม
เราไม่บวมแต่ดำนะ
อ้าว
ไม่ เราบวมแต่เราอะไปเอาสีของโชยุมาทำไม กินก็บอกให้กินเกลือชอบกินโชยุอยู่นั่นแหละก็บอกแล้วว่าห้ามกินโชยุ
ไม่ได้ชอบกินมันเป็นตั้งแต่เกิดเข้าใจไหม
เออจริง
เลวที่สุด
เอ้แต่ว่าทุกวันนี้ขาวขึ้นครับพี่ผมนี่ออร่ามากๆออร่าเหมือนแบบครีมกาแฟครับ
ไม่รู้แหละ ดำแล้วรักมั้ล่ะ
เออ
ไปแล้วไม่พูดเยอะเจ็บคอ
บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่นะครับ
บ๊ายบายนะคะจะขึ้นเครื่องแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ไทยนะคะทุกคน
ล่ำลาแฟนๆล่ำลาแฟนๆ
เสียงนี่มันเนอ
我爱你사랑해요จะบอกว่ารักกี่ภาษาก็คงไม่ยากสักทีมั่วดำน้ำ
Okay, see you guys. I have to go now.
Love you นะครับ
Okay, see you in Thailand. Miss you. โอ้พี่ดาราเดลี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทักทายหน่อยโอ้ขอบคุณนะคะโอ้อวยพรด้วยเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณมากนะครับ
นี่เพิ่งไปงานมาด้วย
ครับ
Okay, see you guys. Good night everyone.
ครับแล้วเจอกันที่ไทยนะครับ